ถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านครับ
เรื่อง ATK นะ
เชิญครับเชิญข้างบนเลย
เชิญข้างบนมา
เชิญข้างบนเลยครับ
นี่กำนันนายกเทศบาล
ทำอะไรอันนี้ทำอะไร
คืออยากจะได้ถนนสี่เลนจากห้วยน้ำขาวมาที่หัวหินที่ลงแพเมื่อกี้ท่าน เพราะว่าถนนแคบครับผม
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก เดี๋ยว
ครับท่านครับขอบคุณมากท่านครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไร
โครงการนี้ที่คุยกับพี่รวยโครงการนี้ที่ให้ท่านรัฐมนตรีฟันธง
เป็นกำนัน
คือ
กำนัน
สายเขาพนม เหนือคลองครับ
เหนือคลองไปเขาพนม
ครับ เป็นช่วงที่ชาวบ้านเดือดร้อนมานานมากแล้วท่าน
อันนี้เป็นเส้นรอยต่อจากสนามบินต่อไป
ครับของอำเภอลำทับครับ เรียนนครครับ เรียนท่านสสฤทธิ์พงศ์ไปแล้วครับท่าน ครับขอบคุณครับ
ยังมีอีกไหมหมดแล้วหมดแล้ว
ก็ โครงการที่มอบให้เนี่ยนะครับอันนี้ฝากใช่ไหม จะฝากไปใช่ไหมหรือยังไงฮะ จะฝากโครงการเหรอหรือยังไง
กำนันชัย
อันนี้ถือว่าจะฝากโครงการใช่ไหมหรือยังไง
ครับผม
ฮะ
คือหมายถึงว่า
ข้อเลย
ก็เรียน
งบประมาณ
ขอประมาณนะครับเพราะว่าถนนที่ขอ อธิบายไปเมื่อกี้นะครับในหนังสือเนี่ยมีความสำคัญมากครับท่านเพราะว่า ถนนที่อำเภอเขาพนมระหว่างเขาพนมกับเหนือคลองเนี่ย มันมีโรงงานเยอะ และก็ถนนคับแคบนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุเยอะนะครับแล้วก็ความต้องการของประชาชนที่นั่นนะ อยากได้ถนนสี่เลนสี่ช่องจราจรเนี่ยครับขอบคุณครับท่าน
ครับก็ขอบคุณนะฮะ ก็ผมไม่รับฝากนะ <laughs> แต่ผมรับจะทำให้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับ เดี๋ยวให้สสสฤษดิ์พงษ์เนี่ยเป็นคนประสานงานต่อนะครับรับจะทำให้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ทุกคนนะครับ ก็เรา รักกันนานๆก็แล้วกันนะครับท่านนายกก็อยู่นี่ด้วยนะครับเราช่วยกันรักกันนานๆเราจะเข้มแข็งแล้วก็เดินไปด้วยกันนะครับขอบคุณพี่น้อยครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับในโอกาสนี้ ในนามของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ก็จะโดยท่านสสสฤษดิ์นะครับจะได้สฤษดิ์พงศ์ขออภัยครับจะได้นำเรียนกล่าวขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
มอบเลยมอบเลย
ครับขอกราบเรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ นะครับท่านปลัดกระทรวงคมนาคมท่าน อธิบดีท่านรองอธิบดี ผู้ตรวจกระทรวงนะครับแล้วก็ ท่านเลขาคุณสมรวยเลขาท่านรัฐมนตรีแล้วก็ทีมของกระทรวง คมนาคมทุกท่านนะครับที่มาจากกรุงเทพแล้วก็กระทรวงท่องเที่ยวนะครับ
มา
ตลอดทั้งพี่น้องข้าราชการในจังหวัดกระบี่ทุกท่านพี่น้องชาวเกาะลันตานะครับแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ท่านสมศักดิ์กิจคำคูณ
เชิญเชิญ ครับ เป็น อสมด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ ท่านห่วงอสมมากท่านห่วงมากนะ
เพื่อน นายกเทศบาล ตำบล
ครับ
นะครับเพื่อนของ
ต้องช่วยกันรณรงค์ฉีดวัคซีนนะช่วย
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่นี่ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับที่เรามาช่วยกันนะครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามและก็ทีมของรัฐบาลกระทรวงคมนาคมนะครับ
ใช่ใช่ นะ โอเคครับ
ได้มายืนยันนะครับว่าสะพานเกาะลันตาเนี่ย
นะ
ในปีงบประมาณ 66 เนี่ยครับก็จะใช้งบเงินกู้นะครับแล้วก็จะเริ่มก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับอย่างช้าก็ปี
ภาพหน้าหนึ่งเดือนทักทายชาวบ้านหนึ่งครับ
2569 แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ท่าน
อืม
นั่งแพและท่านเห็นเองนะครับเมื่อกี้การขยาย
ขอภาพหน้าหนึ่งทักทายชาวบ้านนิดหนึ่ง
เส้นทางขึ้นแพนะครับเพื่อให้ช่องการจราจรกว้างขึ้นนะครับและก็ถนนรอบเกาะด้วยนะครับวันนี้ท่านก็มาให้ผมคิดว่าโครงการเนี่ยครับหลายพันล้านด้วยกัน
อืม
และก็พี่น้องอำเภอเขาพนมนะครับเมื่อกี้ท่านก็บอกแล้วท่านไม่รับปากแต่ท่านรับปากว่าจะให้นะครับก็คือเส้นทาง
เดี๋ยวจะมีขออนุญาตครับท่านจะมีท่านรองผู้ว่ามอบของที่ระลึกแด่ท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่าน จะเป็นข้างหน้าเวทีเนี่ยนะ
ที่ อำเภอเหนือคลองนะครับไปอำเภอเขาพนมเป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอจาก2เลนเป็น4เลนตลอดสายนะครับงบประมาณร่วม600กว่าล้านบาท นะครับนี่ครับเป็นสิ่งที่ชาวจังหวัด
สวยนะเนี่ย นี่
เขาผูกให้
กระบี่เราได้
ผ้าพื้นที่ใช่ไหม
งบประมาณนะครับและยัง
ใช่ครับ ก็ที่เมื่อกี้ก็ให้ท่านเลขาไปแล้วครับ
เรื่องของสนามบินและก็เรื่องของการท่องเที่ยวอื่นด้วยนะครับในวันนี้ที่เราเห็นนะครับจากที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดนะครับเรา
ใส่ถุงไว้ มาโอเค
ในนามจังหวัดกระบี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับในทีมงานของท่านรัฐมนตรีนะครับทั้งสองท่านและก็ทีมของปลัดกระทรวงและท่านอธิบดีในส่วนของกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับขอให้พวกเราตบมือกันอีกครั้งนะครับ
มาพี่ มาทางนี้ด้วยมาทางนี้ด้วย มาเชิญ
ครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการต้อนรับนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านสสสุริพงษ์เป็นอย่างสูงครับผม และใน ลำดับถัดไปนะครับ
อ่ะ โอเค
ทางจังหวัดกระบี่โดยท่าน
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับเป็นอสมด้วยหรือเปล่า
ตัวแทนของ ท่านพ่อเมืองนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
โอเค โอเคโอเค
ก็มีของที่ระลึกนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่นะครับ
ไหน
ซึ่งก็เป็นกระบี่คู่นะครับ
ตรงนี้เลยไหมเชิญ
ทางพี่น้องชาวกระบี่ก็คงทราบดีนะครับเพราะว่า
เอาตรงนี้เลยฮะ
กระบี่ก็ได้ชื่อมาเมื่อคราวที่
เอาตรงไหนตรงนี้นะมั้ยตรงนี้แหละ
เมื่อสมัยก่อนนะครับก็ได้มีการขุดพบ
นะ เชิญเชิญ
กระบี่โบราณนะครับแล้วก็ได้มีการนำทูลเกล้าส่งถวาย
นะ ใค รมอบท่านรองผู้ว่ามอบใช่ไหม
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่5นะครับ
อ่ะ
ไม่อันนี้ต้องไปถ่าย
ก็เลยจากนั้นมาก็มีการยกฐานะเมืองกระบี่ขึ้นเป็นจังหวัดนะครับก็เป็น
นะ นะ
ต้องไปยืนฝั่งนู้น
ที่มาของตราประจำจังหวัดก็คือสัญลักษณ์ของกระบี่คู่นั่นเองนะครับ
กระบี่ดาบครู่
จริงๆตาจังหวัดเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นดาบเป็นดาบ
อ๋อ โอเคขอบคุณมาก เชิญท่านพิพัฒน์ <laughs> ดูให้ถูกด้าน
เดี๋ยวแม่บ้านจะขอถ่ายรูปด้วย
ได้ท่านนายกได้ แล้วนายกไม่ขอถ่ายเหรอ ไม่ต้องถ่ายนะ
ผมถ่ายอยู่ เดี๋ยว
ครับขอบพระคุณท่าน
โอเคเรียบร้อยนะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ไหนใครจะถ่ายรูป ถ่ายยังถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ เหรอเอามาถ่ายข้างหน้ามาถ่ายข้างหน้ามา
เดี๋ยวนี้นะครับ ก็จะเป็นการถ่ายภาพ
นะเดี๋ยวถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ที่ระลึกร่วมกันนะครับ
มาเชิญมากำนันมา ทำมิวสิกวิดีโอใหม่ได้แล้วนะ แต่งใหม่ได้แล้วเพลง ได้เรียบร้อยแล้วนะโอเค มา
เอาแม่บ้านมาแถวหน้าแถวหน้าเลยมาแถวหน้าเลย แม่บ้านแถวหน้าเลย
เชิญฮะเชิญ
หลังจากการถ่ายภาพ
นะ
ย่อเข่าหน่อยย่อเข่าหน่อย
ที่ระลึกแล้วนะครับ ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะนะครับ
นะ
จะได้เยี่ยมชมนิทรรศการนะครับ ซึ่งจัดไว้อยู่ในบริเวณด้านหน้าของ